สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด CM นะครับ กับ Hero Witch Slayer นะ เป็น Witch Slayer mid lane นะครับ
เดี๋ยวปืนแก๊ปกูหน่อย พี่ปิงอย่าดันจี๊ดพี่ปิงอย่าดันจี๊ด
ซื้อ power supply มา อยากได้ power supply
ดึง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 
เอาแม่งดิมันไส้ว่ะ ปลาอย่างเงี้ยนะเอามึงเอาไงมึงเอาไง
มันมีคนฟาร์มเหรอ ไม่มีนี่ใช่ไหม
ช้าง
ทั้งฟาร์มป่าเหรอ
มันก็เมื่อกี้บนสามมีช้างด้วย
โอเคโอเค
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมี skill หนึ่งใช่ไหม คนเลย ไม่ทันเอ้ยได้อยู่ โอเคพอ
เจ็บ
ลากคีแป๊บ
ช้างวิ่งลงไป
โอ้ยเอา skill ผิด
ช้างจะมาแก๊งกลางแต่แก
You will answer for your malice.
ช้างไปตัดดุนล่างนะเว้ยเหมียว
No more delay. As you ordain, no evil goes unpunished.
Vision Hack ไปข้างบนนะน่าจะได้ rune จริง
ดอมเจ็บมาก
อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill 1กำหนดพื้นที่นะฮะ stun สร้างความเสียหายนะครับ skill 2เป็น skill เสกนะฮะ
พี่ปิงดึงตรงนี้ต่อได้
skill 3ดูด mana นะครับ ulti Silver Bullet นะครับ
ทีมชุดนี้น่าจะตายเลยอ่ะ
ยิงเป้าหมายด้วยกระสุนเงินสร้างความเสียหายนะครับ
อ๋อโอเคได้เลย
มีคาถาฟ้านะครับ จะทำให้ความแรงของ ulti เราแรงขึ้น แล้วก็ทำให้เป็นความเสียหายแบบ superior นะครับ แบบเวทพิเศษนะทุกคน ช้างหายโอเคช้างไปเลนล่างแล้ว
เอามาล่างละ
Conquer fear is the beginning of wisdom.
เพื่อหนึ่ง
The covenant will be destroyed. As you ordain. I concur.
ไอ้เหี้ยฟินมันกด S ไม่ได้เหรอวะ
Face me,
กดได
ได้มันวิ่งเร็ว
้ กดได้หมดแหละ
The covenant will be destroyed. The season of the witch is upon us. No evil goes unpunished.
ทำไมร่างสองตัวมันขึ้น
Fear is the beginning of wisdom. You
โอ้ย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 
for your malice.
โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กูบอกแล้วเป็นฟินมันเป็นอย่างนี้แหละกู
กำลังไปกำลังไป
ตายตายตายฆ่าได้แล้ว
สยองเลย
ตุ๊บ ตุ๊บมันไม่ติดสตันเหรอ เอานี่ก็ได้มั้ง
อันนี้แทน
คิงเขาปลาสตันด้วยเสกเลย
ไม่ใช่หมายถึงคือพี่
เสกเลย
No more delay.
ไม่นี่
No evil
อย่าดันคลิปอย่าดันคลิปอย่าดันคลิป
stack มันยังไม่เต็มเปล่า
I concur.
ออกสะพานไหนดีวะสะพานนี้ดีกว่า
Malice. As you ordain. No
สะพายสแต็กเยอะๆไปเลย
You will answer for your malice.
แต่ถ้าเมื่อกี้มีบูทน่าจะทันอยู่
ไม่ได้ก็ตัววับ ตัวว้ามา
Is the beginning of wisdom.
ไม่บูท
Face me,
สงสัยต้องออกสเปซซันเดอร์ก่อนสตาร์ฟ้าฮะ
I concur.
The covenant will be destroyed. The season of the witch is upon us.
รุ่นบนรุ่นจริงว่ะ
โอเค
I concur.
อ้าวตายแล้วนะ
Crawl back to the abyss.
เอาให้สุดเอาให้สุด
ตัดยังพี่รุนบน
เอาให้สุด
As you ordain.
มานาไม่พอ
แฮกเพิ่งไปตัดนะ
ผมวิ่งอยู่
ถ้าวิ่งมากลางอะคิวได้เดี๋ยวพี่ตันยิงให้เลย
อ๋อ นี่ช้างมันแถ
ได้ มันกำลังวิ่งทางนี้
เรียบร้อย
โอเคโอเคพี่ไม่มีเสกอะ
ผมดูให้ก่อน
เห็นล่าง
พี่ไม่ได้อัพเสกพี่เน้น 1-3
I concur.
มานาไม่พอ
No evil goes unpunished.
ขาดนิดนึงอ่ะ
นนยืนดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่สตันยิงให้เลย
12
ที่ยืนซะมันไม่กลัวเลยนะ
เพราะว่าไม่ มันกลัวกลัวดิ
พี่มีปืนอ่ะมันกลัวอยู่ เลย
I concur.
แต่มันไม่ตายถ้ากูไม่มีโซแท็บยังไงก็ไม่ตาย
No more delay.
เอาในว่ามาฟิน
ไม่ครูดาวยืนรอ
I concur.
เป็นกูใจเย็นจัดยืนรอกูดาวได้
Gaze upon true justice, evildoer.
มีของอยู่
ออโต้คลิปอยู่
Crawl back to the abyss.
เอ๊ะเอ๊ะบอย
เลเวล7ละเดี๋ยว อัพให้เดี๋ยวอัพเสกให้
หายด้านล่างหายหมดเลย
As you ordain.
เบบี้ซิตเลยได้ไหมพี่ปิง
เอาเลยเป้าอ่ะ
มันระแวงเกินไปปะ
เออฝั่งนี้เมื่อกี้ฝั่งนี้
ไม่รู้
อ๋อมันเอาเพื่อนมา
As you ordain.
นึกว่าจะปืนทัน
ไม่ทันปะ ไปรอบอลก็ได้นะนนท์เดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ระวังคลิปเข้า
รับคลิปไปก่อนให้กูช่วยพี่ฟินกูก่อนแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออช่วยพี่ฟินก่อนดีกว่า
The season of the witch is upon us.
เอาหน่อยเดี๋ยวหน่อยดิ
Crawl back to the abyss. I concur.
ไม่ใช่แฮกมาบน
ปาได้ 6 ทีนะเว้ย อาจจะ7 ทีถ้าสแต็ก
No evil goes unpunished.
รี รอตีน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 
มันแผล ตกลงเลือกใครกันแน่วะเนี่ย
อ่ะไอ้หน่วยเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วย
เรากำลังไปเรากำลังไป
ตายก่อน
ไม่ทัน
Crawl back to the abyss.
แฮกมา
พิชันแฮก
No more delay.
โอ้ยเตี้ยมา
ไม่มีตันไม่มีตันไม่มีตันกูรอมันวิ่งเข้าหามึง
ชิบหาย
กูรอวิ่งเข้าเอาแล้วเอา
ลงไปลงไป แฮกหมดแฮกหมด
No more delay. You will answer for your malice.
เอ้ยมันเข้ามาชาลิ
เฮ้ย มันชลิดว่ะ
No evil goes unpunished.
ไม่มีมานาเพื่อน
I concur.
ได้เท่านี้แหละ
Gaze upon true justice, evildoer.
น้องกูง้างกรงเล็บช้าจัด
มันต้องตายอยู่ดี มันไม่มีอะไรตีเร็วอะ
<laughs> ง้างกว่าจะออก เราไม่มียิงเว้ยเราก็เลยต้องนี่ไง
เฮ้ยอาบาดอนมันโลบอกแล้ววะ
กดเห็นมากดเห็นมากดเห็นมา
ไวจัด
ไม่แปลกไม่แปลกพี่
To conquer fear is the beginning of wisdom.
มันเริ่มบอกไม่แปลก
ไม่ต้องติดก็ได้มั้ง
As you ordain.
เดี๋ยวไปใช้ไฟหน้า
Keep a vigilant eye in dark places.
มี ulti นะตรงไหนอยากได้ปะตรงไหนอยากเอาปะ เอ้ยล่างเอาอี
Give me a moment's rest.
กรอบไหมมีใครว้ามาไหม
No evil goes unpunished.
น้องกูจะโดนเซตหยอดแล้วน่ะ
โอ้ยเฮียตันนานจัดจะบิงใส่คลิปไม่ทัน
Evil commands it to be done.
แล้วก่อนพี่
I concur. The season of the witch is upon us.
ต้องเอาเตี้ยท่าน
เดี๋ยวไปย้ำสวิตเบดอี กรอบก็ได้เหมียวรอ
To conquer fear is the beginning of wisdom.
ก่อน
น่าจะมีหวานบนนู้นระวัง
No more delay.
ได้ รุนล่างรุนจริงว่ะ รอบนี้เรามียิงว่ะเหมียวมาหน่อยดิ
Covenant will be destroyed.
หลังเข้า
He who does not punish evil
เอาส วิตเบดนะไม่เอาตัวอื่นช้างไม่ ต้องโฟกัสเอาสวิต
commands it to be done. I must not linger while evil blight the land.
บล็อกให้หน่อย ไม่มีเหรอโอเค
As you ordain. Crawl back to the abyss. I concur.
อยากว้าไปบนเลยวะ เห็นเขาบวกกันเยอะแยะ
Gaze upon true justice, evildoer.
ไปเลยพี่
ไปยืนเลนกลางก่อนดีกว่า
กับกลางแล้วกับกลางไปยืน
กลางมีใครเอาเปล่า
Back to the
รุน
กูวิ่งไปอยู่
abyss.
มันมีตัวดับเบิล
ว่ะเพื่อน
He who does not punish evil
ให้กูเปิด ก่อนไหม
ไม่ เอาให้กูใกล้ถึงก่อนมึงโดนละระวังมึงโดนละ
commands it to be done. I must not linger while evil
มันหวาดมันหวาดมันวิ่ง
โอ
blight the land.
ออกอย่างเงี้ย
เค
น่าจะหวาดทางกูไม่ก็ทางมึงอะ
As you ordain.
ไม่น่าจะทางมึงมากกว่าถ้า
เดาได้อยู่ที่
มันวิ่งหลบมึงอย่างนั้นนะ
No evil goes unpunished.
เราจะได้ลิงแล้ว
No more delay.
โอเค
อีกร้อยเดียว
As you ordain.
ฟาร์มเพื่อนฟาร์ม
ได้แล้ว
สวิปซื้อหวัดส้มมา
No more delay.
กูเช็ควอนละ
I concur.
ไม่ฟินกลับบ้านอ่ะ
Give me a moment's rest.
กลางหายนะเว้ย
The
มาหมดเลือด
กลางหายวะ
is upon us.
หมดพี่
Wreathed in dark thoughts,
กูเช็คแล้วไม่มีวอนตรงนั้นน่าจะวอนข้างบน
screams echoing within the night.
บนเอาเปล่าบนเอาเปล่า
บนสาม
กำลังกดเห็ดไป
As you ordain.
ขอเฮ้ยสวิปเบดปั่นไปแล้วปั่นไปแล้ว
มันปั่นแล้วมันปั่นแล้วด้วย
ไปปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
Covenant will be destroyed.
สวยจัด
Evil ends for no malice.
เอาต่อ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 
เฮ้ยมันว้ามา
เตี้ยวาร์ปมั้งใช่ไหม
Wreathed in dark thoughts,
แคนเซิลแล้ว
อยู่นี่เวียด
screams.
ล่างกูโดนอีกแล้ว
Keep a vigilant eye in dark places.
ตอนล่าง หน่อยตอนล่างสักคนหน่อย
Gaze upon true justice, evildoer.
ไม่มีสโมกอะ
เออพี่นุ
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
กูจะตันสองแหละเมื่อกี้แต่ว่ามันได้แค่นั้น
The covenant will be destroyed.
6วิตัน6วิตัน
No more delay.
หลังแตกกันชิบหายอะ
โอ้ยโอ้ยตายคู่น่ะ
I concur. Face me, demon spawn.
ได้เท่านี้ได้เท่านี้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแฮกมา
The covenant will be destroyed.
แล้วป่าเกิดอีกโอ้กูเซ็งว่ะ
พี่เป็น ร้อย
Crawl back to the abyss. To conquer fear is the beginning of
เชี่ยหนูกูตายมึงตายไหมเนี่ย
แฮกมาแฮ
wisdom.
ตายเพื่อน
ตายว่ะไม่มีวะ
กมาแฮกมาแฮกมา
ถ้ามันไล่ต่อกูจะยิง
มา
Silver Bullet ใส่แค่นั้นแหละ
ไปศาสตร์นั่นอะ
อันที่
The covenant will be destroyed. No evil goes unpunished.
กูออก Spell Thunder ก่อนเลยนะ
เออออก spell เลย
แทงเยอะว่ะ
จี๊ดหนึ่งอีกจี๊ดหนึ่งไอ้แหละ
ไปเมียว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 รอวอล์กให้เราหน่อย
Blight the land.
ป้อมกลางใกล้ แตกอะ
To conquer fear is the beginning of wisdom.
อันตี 38 วิยังไปไม่ได้นะ
Wreathed in dark thoughts, screams echoing within the night.
แต่วาร์ปได้
As you ordain.
Crawl back to the abyss. To conquer fear is the beginning of wisdom.
สวย สวยสวยสวย ไม่เล่นไม่เล่นแฮกมาแฮกมาไม่เล่นไม่ เล่น
As you ordain.
เราได้ทันเดอร์คาว
Keep a vigilant eye in dark places. The covenant will be destroyed.
หาบิงก่อนหาบิงก่อนจะได้เล่นง่ายๆนะ
I concur.
สวิตเบดขวานตีกระจายแล้ว
To conquer fear is the beginning of wisdom.
อ่านเปิร์กอะ พี่นี่มีหวาด
He who does not punish evil
ฟ้า
ไอ้ปิงมีแต่ปะ
commands it to be done.
มีถ้าเหมียวอันตีได้นี่คือเอาเลย
ไปฆ่าช้างเลยนะเอาช้างเลยจะเอา
เอาแฮกเอาแฮกเอาแฮก
เอาเลยเหรอ
จะเอาไม่สนละมันเล่นซับช่างมัน
แบ็คมิดอยู่นี่นะ
แบสมิธไหม
Screams echoing within the night.
เอาแล้วแต่ถ้าเล็ง
Keep a
มีหวาดนะเร็วๆเอาก็เอา
ดีๆ
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มานานแล้วไม่พอ
ชิบ หาย
Covenant will be destroyed.
ไม่เดินขึ้น
โอ้ยใครแอดเพื่อนเราอีกแล้ว
skill เพื่อน skill เรื่อยๆตีมาตีมาตีมา
Demon spawn. Give me a moment's rest. Crawl back to the
ถอยก่อนได้ปะ
No more delay. He who does not punish evil
นิดเดียว ว่ะ ไกลไปนิด นึงไม่ทัน
commands it to be done.
นอนนี่
The season of the witch.
เออเห็นเป็นผู้หญิงนะแอด
Face me, demon spawn.
ตัวปลอมเฮ้ยตัวจริงเฉยเอ้า
Covenant will be destroyed.
จริงจริงจริง
ปล่อยเลยเขาก็ add หมดแหละ add หมดทางนี้ก็มีเพื่อนเขาหมด
To conquer fear is the beginning of wisdom.
แต่ก็ไม่ปล่อยไปก็ได้
แกโดนเคทอสแน่นอน
I must not linger while evil blight the land.
เฮ้ยเกิน ไป สั่งเกมเลยเหรอ
I concur. You will answer for your malice.
เขารับ
นน
แบนคนนี้ให้หน่อยเดี๋ยวให้เฟซ
ฟังอ่ะ
เออ
He who does not punish evil commands
ไปโทษก็
จับไปดิ
it to be
เอาแล้ว
ไอพี่
done.
พี่มีออต้าใหม่ถ้ามาแจกวาร์ป
มีบิงว่ะมีบิงมีบิงจะเล่นไหมกลางแบ็กมิด
No more delay.
มีวาร์ปไปอยู่
เอานะ
No evil goes unpunished.
เราขู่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 โชค
I concur.
ไม่ใช่แฮกเกิดนะ
จริงมึงช้าไปหน่อยกูโดนแล้ว
Give me a moment's rest.
กูบอกอยู่ว่ากูมีบิงเพื่อน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตาย
Justice, evildoer. Give me a moment's rest.
กูบอกอยู่ว่ากูมีบิง เพื่อน
Face me, demon spawn.
มึงใจลอยอีกแล้ว
You will answer for your malice.
แบ็กมิดกัน
เล่นได้นะ
โชคดีเจ๊เหมียว
As you ordain.
โน่กำลังไปเอาแฮกได้ไหมส่วนแฮกได้ปะ
Covenant will be destroyed. Gaze upon true justice, evildoer.
One of your structures is under attack.
You will answer for your malice. To conquer fear is the beginning of wisdom. Give me a moment's rest.
จริงกูใจลอยอ่ะเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อน
อืม
ข่าวทัก มาเปล่า
The season of the witch
กูไม่ได้ยินเสียงมึง
แต่สาวแน่นอน
is upon us.
โง่จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้โหสีรั่วเลยนะ
เสียงกูดังขนาดนี้นะมึงไม่ได้ยินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หูมึงหนวกแล้วแหละเพื่อน
ไอ้ติ๊กเอาดอนวะนะ
ไอ้ฟินเนี่ย
กู
No more delay.
ลูนวอล์กเอ้ยกูเดินติดอ่ะมันเดินอยู่เนี่
Give me a moment's rest.
ย
Give me a moment's rest.
บอลฟ้าเดี๋ยวซื้อบอลฟ้าเดี๋ยวซื้อบอลฟ้า
สงสัยปิงปองปรับลง 5%
Give me a moment's rest. Give me a moment's rest.
ดีแล้วดีแล้ว
Give me a moment's rest.
ไปปอกฟ้า
As you ordain.
He who does not punish evil commands
ไปนนท์เอาสวิตเวทพี่กดเห็นวิ่งไปแล้ว
แม่งมีมันวิ่งมาหวาดตรงนี้แล้ว
แต่ไม่มียิงนะหวอนนี่คือหวอนส้มหรือฟ้าแค่นั้นไงต้องถาม
ดูตัวดิที่ตัวมีทั้งส้มทั้งฟ้าเลยมันอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
มันต้องวิ่งทางนี้
มี ulti 8 วิอ่ะยิงได้8 วิอ่ะ
สูงยังสูง
As you ordain. I concur.
มีวาดก่อน
Face me, demon spawn.
สวยออกเลย
แฮกมาแฮกมากูเจ็บมากเพื่อน
เออผมก็เจ็บ
โอเค
ออกเร็วเลย
The covenant will be
วาร์ปได้ไหม
แต่คราวนี้
To conquer fear is the beginning of wisdom.
โอเค
ได้อยู่ไหมไม่ตาย
Dark
แม่งมันกดให้ครบเลย
Screams echoing within the
สวยสวยสวยน้องกูจัดการ
Thank you.
In dark places. The season of the
น้องกูโดนจัดการ
ยังฆ่าไอ้นั่นได้
แบ็กมิด
เปิกแล้ว
No more delay.
เห็นกูแตกเพราะว่ากูโดนเดินชนนะนี่มั้ง
I concur.
ยิงไปปอนถ้าวิทไอ้ถ้าแฮกมาพี่
The covenant will be destroyed.
ช่วยได้ ถ้าช้างมาไม่ได้
Vigilant eye in dark places.
แฮกสาบไปแล้วสาบไปแล้ว
สวิตเบดมาเลย
ทางมาไม่ได้
มันไล่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เกิดเป็นฟิกก็อย่างนี้แหละกูเล่นตาไหนก็อย่างนั้นนะ
อุ่นใจ
In dark
ฟินต้องตายเยอะๆงั้นเข้ามาถึงสูตรฟินนะ
พร้อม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 
มันจะตายแล้วสวิปสวยสวยสวย
Wisdom. Give me a moment's rest.
หมดตัวหมดตัว
กาเดกักเกอร์
As you ordain. Gaze upon true justice, evil
ไอ้นนท์มึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหม
Does not punish evil.
รู้กันนะรู้กัน
รู้กันอยู่แล้วพวกเรา
Give me a moment's rest.
ยักษ์ไหลก็รู้กันแล้ว
รู้กันเลย รู้เหลี่ยมกันหมดแล้วอย่าทำอะไรนี่คือรู้หมดเลย
Wisdom.
แล้วมันถอยทำไมมันถอยไปดูข้างหลัง
The covenant will be destroyed.
ว่าตรงนี้เหรอ
ไม่น่าจะมีนะพี่คิดว่า
เออหวานน้ำเมื่อกี้กูเดินในน้
Wisdom.
รอก็
กลัวทำไมฟิน
รอตัวโผล่ก็ได้
พี่ดังคลิปเลยดังคลิปเลยดังคลิป
More delay. Gaze upon true justice, evildoer.
เอาช้างก็ได้นะช้างก็ได้เพราะว่าพี่มียิงอยู่ตัวไหนก็ตายหมดอะ
ผมมีเปิร์ก
เดินล่างอยู่
เอาเปล่า
ยืนตรงนี้พี่หน่อยมุมนี้พี่หน่อยพี่กลัว
มีสเปซเดอร์แล้ว
แฮกมาพี่
ลองดู
เอาจริงอะ
ต่อ
ไม่น่าไหวนะ
ไม่น่าไหวจริง
To conquer fear is the beginning of
เอ้ยได้อยู่รถอยู่
สวยน้องสวยน้อง
รถอยู่
Rest. I concur.
ร่างตายไปสองตัวนะ
เฮ้ยได้อยู่นะอันตีบี
อีก200 200 200
The covenant will be destroyed.
มันเจ็บอยู่นะดูดิครึ่งหนึ่งแล้ว
เอาต่อปะช้าง
3 วิ
The Legion
No more delay.
ตัวมานาปะอยู่ข้างเนี้ย
ถึงวะ
มีคนมามีคนมา
มานะ
ดอนปะไม่ปล่อยได้ไหม
แม่งปักหวาด
กูช่วยมึงได้นะสวน
สู้อะพี่สู้สู้
ไปเลย ไปเลยน้อง ไปเลยน้อง
ไม่รอด <laughs> ไม่รอดเหมือนกันเนี่ย
เออ
ไม่รอดกู
ไม่แบบไม่เดินมาสับเลย
เห็นแล้วก็ลอยวาร์ป
เดี๋ยวดันบนให้แล้วกัน มันก็จะเอามานามันมีด้วยแหละมั้งเบอร์มานา นาน
ใช่แล้วโดนผมเบิร์น
อันตีไปแล้วโดนแน่นอน
ไม่ต้องดีนายนะไม่ตาย
เมื่อกี้ปอนวิ่งกับแฟนตีสองครั้งให้
No more delay.
โอ้โหพี่ลงทุนเกิน ปล่อยตายดีกว่า
The season of the witch is upon us.
ปล่อยใคร
ผมว่าผมไม่เล่นทวินเบ
ไม่ปล่อยผมมาตาย
เล่น เอลเดอร์ BKB คิดีกว่า
ดูนี้ยังไงก็ไม่รอด
No more delay.
ทาฟ้าแล้วทาฟ้าแล้วพี่เสกมีทาฟ้าแล้วเนาะ
Give me a moment's rest. Give me a moment's rest. Give me a moment's rest.
พี่เสกแต่งตัวเป็นไมเคิลแจ็คสันนะแต่เรียกพี่เสก
อันนั้นมันล็อบรุจินะ
อืม
CP9
No more delay.
เดินชมจันทร์
To conquer fear is the beginning of wisdom. The covenant
ใครจะเป็นเหยื่อกระสุนเงินกูวะ
ผมว่าข้างบนมีเรื่องแน่นะข้างบนอ่ะ
To conquer fear is the beginning of wisdom.
พี่ไปพี่ไป
I concur.
แฮก13แฮกจะออกกิมมอ
หวังว่ามันไม่มีหวาดตรงนี้นะ
จริงเดี๋ยวมึงเล่น BKB ต่อนะเพื่อน
To conquer fear is the beginning of wisdom.
กูก็ต้องทำด้วยเหมือนกันใช่ไหม BKB
He who does not
ไอปิงวาร์ปบนได้ปะ
แล้วพี่นุ
commands it to be done.
อันตี18วิเพื่อน
As you ordain.
เดี๋ยววาร์ปไป16วิ
No more delay.
เอ้ยมันเห็นพี่
เอาได้นะ8วิ
ไม่
โอ้โห
อ๋อสวิตมันดู
เยอะจัดเยอะเกิน
ดันสวน
ผมล็อกเข้าหลังได้นะถ้ามาว้ามาเล่นอ่ะ
เหมียวดันกลางเปล่า
เล่นดีกว่าพี่ข้างบน
บนจะเล่นนะถ้าอย่างนี้เล่นได้นะ สวิตเบรกมันก็สับ
อันตีมีถ้าเหมียวอันตีสวย
เปิดเลยตีเปิดเลยตีเปิดเลย
ตีไปเลยปิงกันตีไปเลยตีไปเลย
อันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว
กูว่าแล้วดอนมันก่อนน้ำแข็งจริงนะ
หนืดจัด ตีนะไม่ตายแฮก
อยู่นี่อยู่นี่
เออ
Keep a vigilant eye in dark places.
นิดเดียว
พี่ว่ามันลงไปคลิปล่างต่อ
มีหวาดด้วย
หรือว่ากูเอาจอบเวทก่อนดีกว่าวะแล้วค่อยกินหมอ
พี่โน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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดี
Crawl back to the abyss.
โน
ไป
มึงว่ากูจอบเวทก่อนหรือว่ากิมมอก่อน
BKB เพื่อน
พี่ปิงไม่ต้องเล่นเจาะเวทไอปลาโป่งเล่นกิมมอดีกว่า
I concur. Give me a moment's rest.
โอเค
เอาแล้วคูดาว
มันตีมันจุกกูดาวเลยโคตรเร็วเลย
เฟเชอร์ก็ดีนะพี่ปอง
พี่โนผมไม่มีดาวเราต้องเสกให้ก่อนเหรอ
You will answer for your malice. Give me a moment's rest.
As you ordain.
แล้วก็ทาฟ้ารีเฟรชอะไรพวกนั้นแหละ
ต่อไหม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 
พี่พีคาดาฟ้าแล้วนนท์
The witch is upon us.
แน่นอน
วาด
เซนส์มันดีจริง
As you ordain.
แม่มันมีวาดไม่เซนส์อ่ะมีวาด
ๆเนี่ย ดอนแม่ง
ไม่เซนส์แรงนั้นเห็นผมมันก็บิงเลย
Screams
โอเค
No more delay.
ไอ้ช้างช้างไงช้าง
Does not punish evil, commands it to be done.
ดับเบิลนนเอาไปกดไป
Keep a vigilant eye in dark places.
เอาขวดไว้ก่อนเลยก็ได้อย่าเพิ่งเล่น
เอาวาด
ไม่สะท้อนด้วย
To conquer fear is the beginning of wisdom.
เดี๋ยวพี่เช็คก่อนตรงนี้
มันน่าจะ
พร้อมบวกพร้อมบวก
Covenant will be destroyed.
ไม่มี
ดอนวะมีดับเบิลนะ
No more delay.
อยากลองจริงเหรอวะ
ต้องลองจับตัวหลังก่อน
ก็มันนานไป
ตอนน่าจะทีหลัง
Covenant will be destroyed.
เอาได้
มีหวาดแล้ว
Back to the abyss.
จะเอาเลยไปละ
เฮ้ย
นี่ไง
สองอาทิตย์
ไปแล้ว
ทั้งหมดสวย
ก็หมดแถบว่ากูกับไอ้ปอนเนี่ยโดนสวิปเบดสับตายก่อนนะกูตรงถ้ากูโดนสับกูจะวิ่งหาไอ้ปอนเลยกู
Crawl back to the abyss.
กูพูดจริง
วิ่งหาพี่เหมียวอะ พีเยอะ
วิ่งหาไอ้ปิงต่อ
Give me a moment's rest. The season of the witch is upon us.
ยาวเลยยาวเลยเดี๋ยวคลิปตัวมะนาวไปให้ดูหน่อย
No evil goes unpunished.
เอาเลยเลย เราไม่มีฟ้านะ
ช้างเกิดสวิปแบ็คสมิธ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เจ้าบอด
Keep a vigilant eye in dark places.
นนรับไหนครับยังนนกูยังไม่เกิด
มีตรงเนี้ย
รับกลางรับกลางมาขวด
Wreathed in dark
เฮ้ยตรงนี้
ล่างคอนะ
Screams echoing within the night.
เอาเปล่าตรงเนี้ยคีป
พี่จะไปไล่
ช่วยด้วย
พี่ปิงสุดหลอกโดนวะสรุปมันโดนหรือมึงโดน
เบรกปิงวงนะ
Commands it to be done. The covenant will be destroyed.
น่าจะเซนจูโร่แล้ว
Face me, demon spawn.
เดี๋ยว
อยู่ในสโมกอยู่ในสโมก
รีเฟกไว้รุ่นไหวน้อง
To conquer fear
ไปเลยพ่อหนุ่ม
beginning of wisdom.
เฮ้ยตีเรื่อยต่อเรื่อยๆสเปซทันเดอร์ให้อยู่ เอาเลยเอาเลยลุยลุยเลยไม่สนโลกไม่สนโลก
ไม่ถึง
ไม่สนไม่ต้องมาสน
ไล่ไปไล่ไปสองวิ
ต้องสนละ
สองวิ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 
กูต้องสนละสแต็กเริ่มเยอะ
No more delay. To conquer
สองวิสองวิสองวิ
beginning of wisdom. Give me a moment's rest. Keep a vigilant eye in dark places.
ฟาร์ม ต่อเลย
Gaze upon true justice.
GG GG
อ้าวขอบ